ขณะนี้เรากำลังเดินทางไปยังร้านชาบูมาตะเนะสาขากระทุ่มแบนกันนะคะทุกคน มาแล้วจ้ายำแซลมอนนะคะ จานแรกของวันนี้ของนางเบาหวิวก็คือได้รับทานของยำแซลมอนนะคะ ดูท่าทางนางคงจะหิวนางบอกว่านะบอกว่าหิวจนไส้สั่นแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังทานแซลมอนดูสิอ้ามอร่อยเลยทีเดียวเลย ทานผักอีกด้วยนะคะ จะได้สุขภาพร่างกายแข็งแรง นี้ก็เป็นเมนูอีกเมนูหนึ่งนะคะท่านผู้ชม
ยุ่งกูจริงว่ะ
นี่ก็เป็นผู้จัดการร้านนะคะ บริการประทับใจได้มากเลย
ร้อนอะ ร้อนแน่ ตาเหลือก อร่อยไหมคะ ชีสดีมาก
แล้วจะให้วางไหนอ่ะ วิธีการบอกอย่าเพิ่งวางนะ จะให้วางไหน ไม่มีที่กิน ต้องถือไว้
อื้อหือ โอ้ ดูนางกินเลย อี แซ่บหลาย กินไม่ยั้งครับ ดูมีความสุขครับ เวลากินไม่ค่อยคิดหรอกเวลาเกงฟิตอะโวยวาย เดือนหนึ่งเจอกันครั้งครับ ตะเกียบไม่มีวางครับ ทูน่าทูน่า อ้าม ฟินฟิน <laughs> ดูจากการกิน มาเรื่อยๆดูน้องคนสวยกินอ่ะ สู้รุ่นพี่ไม่ได้หรอก ดูหุ่นก็รู้ครับ สั่งเพิ่ม ฟวบ มีความสุขกับการกิน เดือนเดือนหนึ่งเราเจอกันครั้งเดียว